ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์ นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำมาชม รถไถคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นรุ่น L5018 นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม ก่อนรับชมเดี๋ยวขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ FC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไป ซึ่งร้านเคียนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เส้น24ครับตรงนี้จะเป็นโซนข้างร้านครับหน้าร้านจะอยู่ประมาณนี้ นะครับติดถนนใหญ่เส้น24นะครับไปมาสะดวกนะครับตรงข้ามไปรษณีย์ครับเยื้องๆกับเทศบาลหนองกี่ที่ว่าการอำเภอ นะครับป้ายหน้าร้านก็เคแทรกเตอร์นะครับ ประมาณนี้ครับจำหน่ายแทรกเตอร์มือ2อุปกรณ์ต่อพ่วงมือ1มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ผาน นะครับผานก็มีผานบุกเบิกผานพรวนนะครับยกล่องขุดมันหางตัดหญ้ามีหมดนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงจำหน่ายแทรกเตอร์มือ2ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับรถเกี่ยวข้าวคูโบต้ารถเกี่ยวข้าวใหญ่เทรลเลอร์พ่วงเทรลเลอร์10ล้อสาลี่มีหมดนะครับผมรถเกี่ยวข้าวก็แสนกว่าบาทครับอย่างDC 68อุ้มนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเองเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ก็เป็น105 105เดิมๆนะครับราคาก็อยู่600,000กว่าบาท นะครับรถไถก็มีตั้งแต่รุ่นเล็ก B21 อย่างนี้ก็159,000 บาทนะครับ34เก็บงานสวยแบบนี้ก็199,900นะครับยางใหม่4เส้นจัดไฟแนนซ์130,000ดาวที่69,000 47ก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่300,000ต้นๆนะครับตัวนี้อยู่300,000กลางๆครับ369,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้300,000กว่านะครับดาวอยู่หลักหมื่นนะครับผม45นี่ก็200,000กว่าบาทเก็บงานใหม่ยางหน้าใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับผม คร่าวๆแต่คลิปนี้จะนำเสนอ คันนี้นะครับเป็นพระเอกในคลิปนี้ก็จะเป็น L5018 ตัวนี้รถปี 62นะครับเก็บสภาพสวยๆให้เลยนะครับเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่คมใบดันเหลือเต็มเลยนะครับดูคมใบดันครับ ยังเหมือนยังไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับคมยังเป็นคมอยู่เลยนะครับผม คมใบดันเดิมนะครับ เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่สวยงามนะครับกระจังสวยๆเลยเก็บสีใหม่นะครับยางหน้าเป็นยางเดิมนะครับดอกเหลือเยอะนะครับผม แถมท่อ ปลายไทเทครับท่อซิ่งสแตนเลสปลายไทเท นะครับเช็คสภาพสวยๆตัวนี้จัดเบาะใหม่ให้เลยครับเบาะเก่ามีรอยร้าวนิดๆนะครับก็เลยเปลี่ยนของใหม่ไปเลย แผ่นหลังคาใหม่ยางหลังใหม่นะครับจัดใหม่ๆให้ไป นะครับ FC ท่านใดได้ไปใช้งานคุ้มค่ามาก นะครับร่องเฟือง PTO เหลือเต็มครับนะครับดูร่องเฟือง PTO นะครับพวกหู ตาเหลือกต่างๆยังกลมดีแน่นดีนะครับผมโซ่ข้างเป็นของเดิมติดรถเลยนะครับนี่ของเดิมเลยติดรถใช้งานได้แขนกลางเป็นของเดิมติดรถนะครับผมเก็บสีให้สวย นะครับระบบไฟ ไฟท้ายไฟท้ายนี่เป็นของเดิมติดรถนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวจัดให้ใหม่กับสปอตไลท์หลัง นะครับยางหน้ายางหลังใหม่นะครับใหม่ๆเลย นะครับเป็นตัวนี้เป็นสเปค 13.6 26 นะครับ ของดีสโตนครับจัดให้ใหม่เลยคู่หลัง ชั่วโมงทำงานตัวนี้ อยู่ที่ 1,690 ชั่วโมงครับ 1,690 ชั่วโมงรถเดิมๆเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะนะครับผมนะครับยางหน้าเป็นยางเดิมเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องกรองกรองโซล่านะครับไฮดรอลิก จัดให้เรียบร้อยนะครับผม สวยๆเลย เล่มทะเบียนพร้อมครับตัวนี้ปี 62 นะครับจะได้อุปกรณ์เบื้องต้นใบดันผานหลังนะครับ L5018 สภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับผมพาชมโดยรอบแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับเช็ครอบคันเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ 459,000 ได้ใบดันผานหลัง แล้วก็ส่งฟรี300 กิโล นะครับถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์ตอนนี้จัดได้ 320,000 นะครับ 320,000 ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 139,000 บาท 139,000 นะครับวางเป็นเงินดาวน์ ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ แล้วก็ส่งฟรี300 โลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูครับตอนนี้ L5018 นะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับ แต่ก็จะดังนิดนึงเพราะว่าเป็นปลายท่อแบบนี้มันจะดังเป็นท่อซิ่งนะครับ ไฮดรอลิกหน้าขึ้นลงเร็วนะครับ รีบย้ายรถปรับ วิดีโอ ก็ใช้งานปกติครับหน้าหลัง ไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับผม ระบบไฟส่องสว่างนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปิดสปอตไลท์หลังแป๊บนึง โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม L5018 สวยๆเลยนะครับ สดผ่อนว่ามาครับ FC นะครับ L5018 หน้าหลังเล่มทะเบียนส่งฟรี 300 โลนะครับ 459,000 บาท สภาพสวยๆแบบนี้เลย FC ท่านใดสนใจก็โทรด่วน 0892832911 ครับ 0892832911 นะครับ เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับ ทางเราก็มีไว้ให้เลือกคอยบริการอีกเยอะแยะมากมาย รุ่น M ก็มีครับนะครับ รุ่น MUC 9 ก็ยังเหลือเดิมๆ64 ปี 64 47 สวยๆนะครับ รุ่น B ก็มี 4018 SP ก็มี ก็จะประมาณนี้ครับผม สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 0892832911 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝาก L50 สวยๆไว้ 1 รายการนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ